ถ้าพูดถึงหลักการบริหารองค์กร ทุกคนคงจะคิดถึงตำราต่างประเทศ และการเรียนที่เป็นวิชาการ แต่ Positive Thinking ของเราในวันนี้ เขามีมุมมองที่ต่างออกไปครับ ความจริงแล้วหลักการบริหารเหล่านั้น อาจมีพื้นฐานและหัวใจสำคัญอยู่ที่จิตใจ ซึ่งอยู่ภายในพนักงานทุกคน ตั้งแต่ผู้บริหารลงมาสู่พนักงานระดับล่างครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชีวิตคิดบวกกับผมลิฟสุพจน์จันเจริญเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับรายการของเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งครับที่ใช้หลักธรรมะนะครับมาผสมผสานในการบริหารจัดการองค์กรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับจะน่าสนใจขนาดไหนเราไปติดตามชมกันเลยครับ คุณวรพัฒน์ผู้เจริญ อดีตนักวิทยาศาสตร์นาซาผู้นำหลักการบริหารแบบพุทธะ คือการหาสติควบคุมความคิดและจิตใจ มาใช้กับการบริหารองค์กร จนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายครับ
พ่อแม่ผมเป็นคนค้าขายนะ เป็นคนจีนไหหลำ แม่เป็นคนแบบ อะไรชอบอ่านหนังสือ ชอบดูหนังต่างประเทศ เป็นคนสนุกสนุกอะที่บ้านนะไหหลำกินเก่งหัวเราะเสียงดัง ก็มีความสุขดี ใช่อาจารย์อ่านหนังสือเยอะนะ อ่านทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยอ่านนิยายอ่านกำลังภายในอ่านประวัติศาสตร์อ่านเยอะมากถามว่าเรียนเก่งหรือเปล่านะมันก็ไม่ถึงกับที่หนึ่งอะนะ แต่ก็ไม่ถึงกับที่กลางๆอะอยู่ พอดีพอดี ผมว่า ผมเป็นคนที่เข้าใจในห้องเรียนเลย ไม่ต้องรอกลับไปอ่านหนังสือที่บ้านนะเข้าใจในห้องเรียนเลย แล้วผมก็เชื่อว่า วิชาใดก็ตามที่เรียนไปแล้วเนี่ย มันไม่มีประโยชน์ผมก็ไม่ต้องเรียนต่อเนาะ วิชาใดที่เรียนไปแล้วมัน ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นสังคมดีขึ้นนะ แล้วก็หาอะไรที่เราชอบดีกว่า ทำในสิ่งที่เราชอบอะทำในสิ่งที่ไม่ทำร้ายผู้คนนะ ผมว่าเรื่องการเรียนเก่งไม่เก่งไม่สำคัญเพราะว่า คนเรียนเก่งเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เมื่อตายไปแล้วอ่ะ ก็ไม่แน่ว่าจะขึ้นสวรรค์เนาะ ลงนรกอื้อเลยอ่ะ ผมว่าเราเป็นคนดีดีกว่าเป็นคนดีสำคัญกว่านะ อาจารย์ไปทำงานนาซาได้เพราะว่าเขาอยากจะได้คนที่ รู้เรื่องด้านวิศวะแล้วก็รู้ทางด้านชีววิทยาด้วย แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนสาขาการเรียนเนาะจากวิศวะเนี่ยไปเรียนทางด้านเซรามิกบ้างไปเรียนอะไรบ้างคือต้องการคนที่รู้หลากหลายอ่ะไม่ได้รู้เชิงเดียวใช่จะเรียนปริญญาตรีเมืองไทยนะแต่ว่าปริญญาโทก็ไปเรียนอเมริกาแล้วก็ ตอนจบโทถึงได้ทุนนาซาอีกทีหนึ่ง ก็ ผมว่าเขามีแมวมองนะ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะเพราะผมก็ไม่ได้ไปสมัครอะไรกับเขาอ่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาก็มาบอกว่าให้ไปทำ ก็เขาให้ทุนเรียนปริญญาตรีฟรีใช่ไหมไอ้ปริญญาเอกฟรีก็ไปทำงานวิจัยให้เขาแต่ว่ามีข้อแม้ว่าถ้าผลงานวิจัยได้ออกมาเนี่ยก็ต้องเก็บเป็นของเขาไม่ใช่ของเราอะไรเงี้ย เข้าไปนั่งทำงานอยู่ข้างในไปเป็นนักวิจัยคือนาซาเนี่ยไม่มี การจ้างประจำมากนะส่วนใหญ่เขาจ้างแบบ3 ปี 5 ปีหรือจ้างเป็นโปรเจกต์ไปนะ หายากคนที่จะเข้าไปทำงานเป็นข้าราชการของเขาอ่ะ มีน้อย อาจารย์ทำเรื่องเซรามิกเคลือบใบพัดไอพ่น ก็ได้รางวัล Best Paper ก็รางวัลเล็กๆอ่ะไม่มีอะไรหรอกก็แค่ได้การวิจัยที่ดีที่สุดแค่นั้นเอง อาจารย์อยากกลับเมืองไทยนะ มองผมเป็นคนที่มองไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยมองว่า อยู่ต่อมันก็งั้นๆนะครับมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่นั่งถามตัวเองว่าเราจะมาอยู่ทางสายวิทย์ไปทำซากอะไร มันโลกนี้มันยังมีสายศิลป์โลกนี้ยังมีสายจิตวิทยาโลกนี้มันยังมีปรัชญาการเมืองมีอะไรเยอะแยะมากหมดเลยทำไมชีวิตที่ต้องมาจมอยู่ในห้องแลบด้วยอ่ะ ทำไมต้องกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ในห้องแลบผมว่ามันไม่ใช่อ่ะโลกมันกว้างกว่าที่เราคิดอ่ะ คนเราควรจะเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆนะ10 ปีก็เปลี่ยนสักครั้งหนึ่งนะผมว่างั้นนะเป็นความเห็นของผม กลับมาก็เป็นอาจารย์ที่วิศวะจุฬา สอนหนังสือเด็กๆเมืองไทยมันจนนะกลับมาเงินเดือน 7,000 นะลูกศิษย์เงินเดือน 20,000 แต่อาจารย์มองว่าเรื่องเงินไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตเนี่ย มนุษย์เนี่ยถ้าชีวิตนี้คิดแต่เรื่องเงินเดือนเนี่ยผมว่า คุณเกิดมาเสียชาติเกิดมากๆเลย นะมันมี ความสุขทางด้านอื่นให้เยอะแยะเมืองไทยมีพ่อแม่ให้เรากตัญญูถ้าอยู่อเมริกาคุณจะกตัญญูพ่อแม่คุณได้ยังไง พ่อเฒ่าแม่แก่กำลังจะ อายุมากขึ้นชราขึ้นเนี่ยถ้าทุกคนมองแต่เงินเนี่ยแล้วทิ้งพ่อแม่ไว้บ้านเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ละ อันที่สองประเทศไทยเนี่ยมีหลวงปู่หลวงพ่อเยอะแยะ เราจะทิ้งจุดแข็งตรงนี้ไปได้ยังไงเงินเดือนอเมริกาสูงกว่าเมืองไทย10 เท่า20 เท่า แต่คุณไม่มีหลวงปู่นะคุณไม่มีครูบาอาจารย์คอยอบรมธรรมะคุณ ผมว่ามันไม่ใช่ อันที่สามถ้าคุณไปอยู่อเมริกานานๆเนี่ยคุณกลับมาได้แล้ว ประเทศนี้ต้องการการพัฒนาอย่างมากนะเราต้องการพัฒนาอย่างมากนะกลับมาเหอะนะการว่ามอง3อย่างนะกตัญญู ใกล้ชิดครูบาอาจารย์แล้วก็กลับมาพัฒนาชาติ ตอนนี้ผมก็ <coughs> เป็นวิทยากรทั่วไปไม่ได้กินเงินเดือนที่ไหนละ ไม่มีงานประจำอะไรใครเชิญมาก็ไปสอนไปเลยสบายๆ
คือฝรั่งเขาไม่ค่อยเรียนกันมากนะฝรั่งเขาจบแล้วเขาก็ทำงานเนาะ ของคนไทยค้นหาตัวเองไม่เจอบางคนจบด็อกเตอร์เลยไม่รู้ชีวิตต้องการอะไร <laughs> นึกออกไหม อะไรประมาณนี้นะบางคนลูกโตแล้วยังไม่รู้เลยเป็นยายยังไม่รู้เลยยายชีวิตต้องการอะไรยายไปค้นพบตัวเองแล้วตอนนู้น70ฉันไม่น่ามีผัวเลย อะไรประมาณนั้นคนไทยเราประหลาดนะ เราขาดวิชาค้นหาตัวเอง
ผมเชื่อว่าคนเราทำงานแค่อายุสัก45ก็เกษียณตัวเองได้แล้ว ชีวิตเป็นของเราอะ จะมาตายกันเพื่องานเพื่ออะไรเจ็บป่วยในงานนี่เพื่ออะไร นะชีวิตเป็นของเราเราไหลไปในกระแสวัตถุมากแล้วนะผมว่ามันได้เวลาที่เราจะกลับมาทบทวนตัวเราเองเราเกิดมาทำไมเราอยู่ไปเพื่อใคร แล้วเราได้ทำในสิ่งที่มนุษย์สมควรทำหรือยังปฏิบัติธรรมหรือยังรักษาศีลหรือยังจิตอาสาหรือยัง แต่ว่าพอแล้วคนที่45ขึ้นน่ะพอแล้วพอได้แล้วเข้าวัดบ้าง
นี่คือชีวิตในอดีตที่ผ่านมาของคุณวรพัฒน์ครับ ชีวิตในแบบของนักวิทยาศาสตร์ แล้วจะเป็นอย่างไร เมื่อคนที่เชื่อเรื่องเหตุผล เริ่มสนใจธรรมะ คอยติดตามชมกันในรายการชีวิตคิดบวกช่วงหน้าครับ